ตาย ตกกระโซ่หุ่นในที่ละอายใหญ่หมอแคน
ลุกโซ่หุ่นในเพิ่นแน่
เออ เออ อ่ะตบมือแน่ตบมือแน่
ห่วย จังไหนเว้ยคือตุ่มปลากระตบ
โอละนอ แล้วละว่าสาธุสาธุกูกูสันโธ โกนาคามาโนกัสสะโกโคตโมอาริยเวตโยคุณแก้วสามประการคุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาบังจงมากังมา เหลี่ยมขาน้อย ไว้
มานั่งทับพ่อใหญ่แล้วเอิ้นหา เจ้า
โอ้ยละนอ
โอ้เขาเอิ้นหา
และเป็นว่าคุณนายคือสาธุเด้อข้าขอนอบนอบเรียวถวายบาทบังคมนบนอบเรียวถวายบาทบังคมขอประนมมือนบกระใจเสียนเวียนสีคออย่ามีมาไกลต่อผมทุกจานคุณอาจารย์คุณอาจารย์ขาสิยกใส่ข้าวขาสินบใส่ข้าวพนมไว้ที่สูงคุณลุงพ่อบัวอาจารย์นักปราชญ์คุณลุงพ่อบัวอาจารย์นักปราชญ์กับทั้งขุดนาคน้ำให้มาเข่าส่งเสริมมาเติมเสียงข้าปัญญาไว้ใส่สองเติมเสียงข้าปัญญาไว้ใส่สองมาสลองโอรองวันลิยาคาให้ไหลมากะไว้น้อคือน้ำคือน้ำในศิลาตัวนางจังว่าว่างทางก่อนอย่าได้อภิษผาดพังฟังเจงอย่าบังคุณทางพร้อมคุณดินผู้ประเสริฐคุณทางพร้อมคุณดินผู้ประเสริฐผู้มีฤทธิ์เติดลำให้ลำเข่าซอยสู้คุณใจเจ้าโพเทวาดาวดานคุณใจเจ้าโพเทวาดาวดานให้ฟ้าหันต่อสู่ในเรื่องแค่ก่อนให้มีทรัพย์กาไว้นอมีสอนเหมือนดังใจประสงค์องค์มาเมใจอย่าให้สอยป่องปุ่นแก่ปันกาเสไฟฟ้ายังว่าไว้เต็มเปี่ยมเหม็นจกจักเลลอไว้กิ่งเปลี่ยนบนกับทั้งคนกาไว้นอมัว บัวคณะจากกุศลสั่งคอยมานางล้อมยามขาบากอที่ย้ำฟอนดอนแขน อาลาสตอบไว้สะก่อนหมอแคน อามาบัดนี้มามือนี้ก็สวัสดีพ่ออีแม่ พี่ป้านาอาวเนาะคุณพ่อเนาะหรือว่าอปตผู้ใหญ่บ้านก็ได้ เมื่อนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาคุณพ่อคุณแม่ มาลำงานกองบุญกองบวชเด้อพี่น้องสองสามกองแม่นบอกคุณพ่อแล้ววันนี้ให้ก็อย่าเฝ้าตีเด้อพี่น้องเด้อดีก็อย่าเฝ้ายองให้ไว้หูฟังหู หมอลำก็ยังน้อยอยู่ดอกเนาะพี่น้องน้อยบ่เป็นหยังดอกน้อยก่อนลำแต่ว่าอายุแก่แล้วอีแม่ เอาละบาดนี้เนาะคุณพ่อเนาะเป่าขึ้นหมอเคน